เป็นปลากระพงนะฮะปลากระพงธรรมชาตินะครับ ดูครับ กรอบๆแล้วสวยอืม อืม อืม สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเลวันนี้เราอยู่ริมทะเลนะครับแต่อยู่ในกลางป่าข้างริมทะเลนะครับ ก็วันนี้มีเมนู นี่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  ว้าว ปลากระพงทอดนะครับผมราดซอสนิดนึงแล้วก็มี น้ำจิ้มน้ำปลามะม่วงครับผมนี่ครับผม แล้วก็มีอีกน้ำจิ้มหนึ่งคือซีฟู้ดนี่ครับ แล้วก็มีขาหมูต้มพะโล้ นะครับผม อ่าวันนี้ เรามากินอยู่ท่ามกลางป่าแต่ว่าริมทะเลนะฮะด้านหลังผมพ้นต้นไม้ไปก็จะเป็นทะเลนะฮะกับบรรยากาศ ชิลๆนะครับผมยามเย็น มา เรามาทานกัน วันนี้ เป็นปลากระพงนะฮะปลากระพงธรรมชาตินะครับ ดูครับ กรอบๆแล้วสวย น้ำจิ้ม มะม่วง น้ำปลามะม่วง นะครับ ดูฮะ อืม กับขาหมูพะโล้ เนาะ อืม อืม มีไข่มาด้วยครับผม อืม อืม อืมเป็นดุนเลย อืม อืม จิ้มน้ำจิ้มก่อน มะม่วงตาม บรรยากาศยามเย็นครับผม ขาหมูไปเปื่อย อืม อืม เป็นอะไรที่ สุดยอด อืมปลาสดมากๆครับผม เนื้อจะนุ่มปลากพง เปื่อยๆเลย อืม ไม่เหลือ เนื้อนุ่มมากครับผม อืม ดูฮะ ไซส์หนึ่งกิโลนะครับผม เป็นปลาธรรมชาติ นะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยง อืม ขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม อืม สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็น ปลากระพงทอดนะครับผม กับน้ำจิ้ม มะม่วงนะฮะน้ำจิ้มน้ำปลามะม่วงนะครับผม คือ มันจะเข้ากัน นะฮะ กับเมนูนี้ น้ำจิ้มนะฮะส่วนซีฟู้ดผมก็เอามาตั้งหากเพราะผมก็ชอบกินเหมือนกันนะครับ ตำมาเผื่อแล้วก็มีขาหมูพะโล้ นะครับผม มาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันนะครับผม อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านกินสไตล์ชาวทะเลนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันหลากหลายเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ